สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่างนันว่างๆนะครับ วันนี้เราจะมาลอง test รถลูกค้าส่งงานนะครับ วันนี้เรามาถึงพระนครศรีอยุธยานะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บางซ้ายนะครับ ลูกค้าให้มา test รถเดี๋ยวเอาลองวิ่งให้ลูกค้าดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อกว้างแปดใบหกนะครับ กว้างแปดนะครับ วงยี่แปดนะครับ ตั้งสิบสามเซนนะครับ พร้อมเซ็ตโครงมาแล้วครับ ตัวนี้ก็คือลูกค้าสั่งทำเต็มมาเลยครับ อุปกรณ์ครบนะครับ ชุดคันสับครบครับ นี่ครับ เป็นสับเกียร์โฟครับเท่ๆเลย อืม หล่อๆไปเลยครับ อ่ะโอเคพี่
เอาเอาสลังก็ดิ
ไอ้น้ำมันดังเสียงอะไรเอียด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  หรือหนู เออ